Hello เฮ้ Hello เฮ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Vlog surijoin เทปนี้เนี่ยเราถ่ายทำตอนวันสงกรานต์เนาะ สงกรานต์ที่ไม่สงกรานต์เกสนูว่านะคะ ก็ด้วยความที่ว่ากระเทยเนี่ยอยู่ด้วยกันเยอะ ไม่ได้กินยำนะบอกก่อน กระเทยอยู่ด้วยกันเยอะก็เลยอยากจะบอกว่าสร้างบุญกุศลเนี่ยให้กับปวงชนชาวโลกบ้าง เราจะมาทำหมูมะนาวขายค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเราจะขายในราคาที่ลูกค้าเนี่ยสามารถจ่ายกี่บาทก็ได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทไปจนถึง หนึ่งพัน ก็ได้นะคะ โดยรายได้ทั้งหมดเนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะนำไปสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลสวนดอกให้แก่ผู้ป่วยโควิดนั่นเองนะคะ เพื่อนสาวของเราเนี่ยคุณแรงจังเนี่ยเขามีแบบฝีไม้ลายมือในการทำอาหาร ซึ่งดิฉันเนี่ยก็แบบไปช่วยเขาตลาดขอเมาส์ก่อนว่าหนึ่งเขาขายมาสามวันวันแรกเนี่ยไปตลาดซื้อหมูหนึ่งกิโลอ่าแม่ค้าก็ยิ้มเฮฮาปาจิงโกะทั่วไป วันที่สองซื้อหนึ่งกิโลครึ่งอ่าแม่ค้ายิ้มแก้มแตกแล้ววันนี้ไปถึงค่ะเขาซื้อสิบโลเพื่อมาทำบุญครั้งนี้เลยสิบโลปุ๊บแม่ค้าตลาดหุยหุยอ่ะหุยอ่านหุยเอาแล้วเอาแหก็เลยถามนะคะแม่ค้าว่าอุ้ยทำไมเขาไม่เคยพบเคยเห็นคนขายของดิบขายดีขนาดนี้ เราก็เลยแอบมาว่าโอ้ยวันนี้เนี่ยไม่ได้ขายเราเอาไปทำบุญอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็จะเป็น vlog หนึ่งวันนะคะ ของการร่วมทำบุญกับเพื่อนสาวพราวเสน่ห์ของเรา จะเป็นยังไงจะดูขั้นตอนการส่งขั้นตอนการทำยังไงไปดูกันเลย
อันนี้นะคะใครที่แบบว่าอยากร่วมทำบุญนะคะ ก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าบัญชีมาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดเงินนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทค่ะ แต่เอิญนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเงินยอดเงินที่ได้น่ะ จริงๆมันจริงพันหก จริงพันหกเอ่อตอนนี้ใครที่แบบว่าสนใจอยากร่วมทำบุญนะคะ ก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้นะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยค่ะ
อันนี้คือแรงจังเป็นแบบว่าแม่ครัวที่เป็นมีฝีไม้ลายมือในการทำอาหารที่อร่อยเด็ดดวงมาก
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ขาขึ้นไงบอกว่าตุ๊บสามตัวตรงมาเลย
ไป
<laughs> นะกันวันนี้แบบเป็นแคมเปญอะไรคะคุณแรงจัง
ใช่ค่ะ วันนี้แคมเปญของเราก็คืออะไรวะ ครัวคุณแรงหมูมะนาวอะไรวะมึงกูลืม
คืนกำไรสู่สังคม
ครัวคุณแรงหมูมะนาวคืนกำไรสู่สังคมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แรงจังเนี่ยได้จัดทำหมูมะนาวนะคะจำนวน สามสิบ กล่องเนี่ยราคาเนี่ยขายตามจิตศรัทธาเลยค่ะ แบบว่าท่านไหนที่แบบว่าอยากโอนเงินมา แบบว่าห้าบาทสองบาทเราก็จัดส่งให้ค่ะ ส่งถึงหอด้วยเลย แล้วก็ราคานะคะไม่หักค่าใช้จ่ายเนี่ยจะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสวนดอก เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อผู้ป่วยโควิดอ่าเหมือนสะพานบุญนะคะ เพราะว่าชาตินี้เราจะได้สวยๆเพราะว่าชาติหน้านะคะเราไม่รู้เราจะได้เกิดไหมเอาชาตินี้ก่อน
<laughs> ชาตินี้ก็ทำบุญแค่วันนี้วันเดียวนะคะ
ใช่ ก็คือตอนนี้หมูมะนาวสามสิบกล่องเนี่ยหมดไปแล้วแต่แบบว่ายังมีคนแบบว่าโอนเงินมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ถือแบบว่าขอกราบอนุโมทนาบุญทุกท่านเลยนะคะ
ใช่เออ
อันครัวแรงจังเนี่ยเปิดได้สามวันค่ะสามวันแล้วจะทำคืนกำไรสู่สังคมถามว่ามึงได้กำไรไหมไม่ได้กำไรอีดอกขาดทุนด้วยซ้ำค่ะเน้นเอาม่วนค่ะใครที่แบบว่าเคยทำอาหารเนี่ยจะรู้ว่าการที่เป็นแม่ค้าแม่ขายเนี่ยมันแบบว่าลำบากลำบนนิดนึงเพราะว่า
เออ ชีวิตแม่ค้าเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้สวยสบายแบบไม่ได้แบบว่ากินหรูอยู่สบายนะเออนางบอกว่าเนี่ยนางขายกล่องละสามสิบห้าบาทถือว่าถูกมากในยุคปัจจุบันเออกูก็ขาดทุนบ้างได้กำไรบ้างบอกว่า
ใช่ไหม ชีวิตแม่ค้าเนาะ
แล้วถ้าแม่ค้าเขาขายกล่องละสามสิบห้าบาทล่ะเขาจะได้กำไรหรือเปล่าก็เลยเป็นแคมเปญของกระเทยขึ้นมานะคะมีกระเทย ซี เอส อาร์ บอกว่าอยากจะคืนกำไรสู่สังคมนะคะ
กำไรอ่ะเรายังไม่ได้แต่เราคืนไปก่อน
เออ
เดี๋ยวกำไรมันมาเองแม่
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะบรรยากาศของการส่งอาหารร่วมทำบุญของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาเก็บบรรยากาศให้ดูค่ะนี่เราก็ราดน้ำจิ้มมานะคะแม่เตรียมพร้อมเสิร์ฟแล้ว
ใช่ค่ะเตรียมพร้อมเสิร์ฟเนาะวันนี้เนาะ
สามสิบกล่องจุกๆเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะกระเทยขายก็อย่างนี้แหละเอามันเอาม้วน
เจ๋งค่ะ
เบอร์นี้เลยจ้าหมูแบบแน่นๆหมูนุ่มเน้นๆน่าทานมากแม่ไปเอาสูตรมาจากไหนเนี่ย
อะไรนะคะ
ไปเอาสูตรมาจากไหน
แดจังกึมค่ะ
สูตรชาววัง พร้อมแล้วนะคะกับการส่งบุญส่งใจร่วมกับผู้ต้านภัยโควิดนะคะนำทีมโดยแม่ทัพแรงจังนะคะแล้วเจอกันนะคะคุณลูกค้าทั้งหลายนะคะจะไปส่งมอบความสุขเหมือนดาราช่องสามทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหมูมะนาวสามสิบกล่องนะคะเราก็กำลังจะจัดส่งให้กับคุณลูกค้านะคะเพื่อการอิ่มบุญอิ่มกุศลอิ่มท้องอิ่มใจนะคะเราจะไปเริ่มส่งกันที่ที่แรกเลยค่ะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้านี่
มาถึงข้างหน้าคอนโดแล้วค่ะ โอเคได้ค่ะ
พอนเดเลงขอบคุณมากๆนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะขอให้มีผัวเร็วๆนะ
แค่ซื้อปุ๊บก็ดูอิ่มอิ่มบุญสวยออร่า
โอเคค่ะ คุณด้วยนะคะกินให้อร่อยค่ะ หมูมะนาวดาราค่ะอยู่ไหน
หมูมะนาวไหมคะ
กระเทยอ้อน
คนนี้หรือเปล่า
คนไหนอ่ะ
หมูมะนาวไหมคะเนี่ย
หมูมะนาวไหมคะ
ไม่ใช่
หมูมะนาวนะคะข้างหน้าเลยค่ะ
อนุโมทนาบุญ ขอบคุณนะคะ
ปันใหญ่ปันสูงนะเจ้า
เจ้า happy สงกรานต์ day เจ้า
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมซื้อร่วมขายกับเรานะคะเพื่อว่าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญนะคะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ